ฮีโร่ผู้อ่อนแอ โดยเด็กชายปณพัฒน์ สฤษฎ์ผล ป.5/1 เลขที่ 3 โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ณ เมืองขนมเกิดเรื่องคุกกี้อันธพาลแยกลูกอมคุกกี้อ่อนแอกับลูกน้อง เก่งมากพี่
โอ้แค่นี้เอง
ถามตัวอีกแล้ว คุกกี้อ่อนแอขอพรกับคุกกี้เทพเจ้าให้ตัวเองแข็งแกร่งเทพเจ้าเลยให้ปีศาจ
ได้สิแต่ห้ามเปลี่ยนคำพูดนะ
ไม่ยาก ข้าให้สัญญา คุกกี้ผู้อ่อนแอชวนเพื่อนมาท้าสู้กับเหล่าปีศาจเพื่อปกป้องอาณาจักรขนม เราจะสู้เพื่ออาณาจักรนี้ เดี๋ยวฉันช่วยอีกแรง
เดี๋ยวได้รู้กัน
เราคุกกี้ให้ความมุ่งมั่นกับคุกกี้เดวิลทำให้กลายเป็น skeleton ตัวใหญ่มาไล่เหล่าปีศาจออกไปสู้ๆนะเดวิลโอเคฉันจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ช่วยด้วยตัวมันใหญ่มาก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรให้กำลังใจเพื่อนไม่ควรว่าเพื่อนเมื่อผิดครั้งแรกควรภูมิใจในตัวเอง